รอบรั้วปีศาจแดงประจำวันแห่งความหวังของคนไทย และยังเป็นวันชี้ชะตาเส้นทางสายยุโรปของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดว่าจะได้วีซ่าไปต่อในรอบ 8 ทีมสุดท้ายศึกยูโรปาลีกหรือไม่ โดยคืนนี้เวลาไม่ดึกจนเกินไปเที่ยงคืน 45 นาที ลูกทีมของเอริกเทนฮากมีคิวไปเยือนเบนิโต บิยามาลิน รังเหย้าของเรอัลเบติสอย่างที่เราทราบกันนะครับว่านี่คือเกมเลก 2 โดยปีศาจแดงนั้นตุนสกอร์ที่เรียกว่าได้เปรียบมากๆมาจากเกมเลกแรกคือ 4-1 ทว่าฟุตบอลลูกกลมๆเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ครับยิ่งการต้องไปเล่นในฐานะทีมเยือนภายใต้ปัจจัยแวดล้อมที่เต็มไปด้วยแรงกดดันจากเสียงเร่งเร้าของกองเชียร์เจ้าถิ่นยิ่งทำให้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดต้องตระหนักให้ขึ้นใจว่าพวกเขาจะประมาทไม่ได้เด็ดขาดโดยเฉพาะการเริ่มต้นเกมให้อยู่ในรูปทรงที่ถูกต้องไม่ถูกบรรยากาศของเจ้าถิ่นกลืนกินนี่คือสิ่งสำคัญมากๆนะครับส่วนของอัปเดตความพร้อมของทีมมีข่าวดีในส่วนของมาเซล ซาบิเซอร์ซึ่งกลับมาร่วมซ้อมทีมได้เช่นเดียวกับวิกตอร์ ลินเดเลิฟที่หายไปจากทีมราว1สัปดาห์เพราะอาการป่วยก็มีภาพกลับมาลงซ้อมพร้อมให้เลือกใช้งานได้แล้วและที่แฟนผีลุ้นกันก็คือการกลับมาของอองโตนี่ มาซิยาลซึ่งหายหน้าไปจากทีมโดยเกมสุดท้ายที่ดาวเตะหน้านิ่งปรากฏตัวในสนามคือรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ส่วนที่หายหน้าไปจากโปรแกรมซ้อมเมื่อช่วงเช้าวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นฝั่งยุโรปนั่นคืออันโตนี่ที่ข้อมูลระบุว่ามีอาการป่วยส่วนหัวข้อที่มีการพูดคุยวิเคราะห์กันคือสถานการณ์ของคาเซมิโร่โดยหลักๆก็อย่างที่พวกเราสับหลอกได้แจ้งในคลิปเช้าเมื่อวานนี้ว่าตัวของคาเซมิโร่มีค่าโทษว่าถ้าได้รับใบเหลืองอีก1ใบจะถูกแบนอัตโนมัติในเกมนัดแรกรอบต่อไปทันทีหากว่าปีศาจแดงผ่านเรอัลเบติสเข้ารอบไปได้ประเด็นหลักๆคือด้วยสกอร์ 4-1 ที่ตุนมาจากเกมนัดแรกทำให้ถ้าเป็นสถานการณ์ปกติเราก็อาจได้เห็นเอริกเทนฮากพักคาเซมิโร่ไว้ที่ข้างสนามเพื่อรักษาสภาพร่างกายให้สดพอสำหรับเกมสำคัญนัดต่อไปและไม่เสี่ยงต่อการโดนใบเหลืองและโดนแบนในเกมรอบหน้าทว่าตอนนี้คาเซมิโร่มีสถานะถูกแบน4เกมแน่นอนแล้วกับรายการแข่งขันภายในประเทศเท่ากับว่าเกมนัดหลังจากเจอเรอัลเบติสที่จะเล่นกับฟูแล่มในรอบ8ทีมสุดท้าย FA ครับยังไงคาเซมิโร่ก็ไม่อาจมีส่วนร่วมได้ฉะนั้นมันจึงเป็นสถานการณ์สองแง่สองงามว่าจะให้คาเซมิโร่ลงเล่นเจอกับเบติสเพราะยังไงก็ไม่ได้เล่น FA ครับแล้วแน่ๆหรือจะพักคาเซมิโร่แบบเอาให้ชัวร์ว่าจะไม่เสี่ยงโดนใบเหลืองอีกใบแล้วโดนแบนในรอบต่อไปของยูโรปาลีกจุดนี้มีเพียงเอริกเทนฮากเท่านั้นแหละครับที่จะมีคำตอบชัดเจนว่าเขาคิดในส่วนนี้อย่างไรซึ่งในแง่ของความคิดเห็นก็มีจากเดวิดเมย์อดีตผู้เล่นปีศาจแดงชุด3แชมป์เมื่อปี 1999 ที่มองว่ามันควรเป็นโอกาสที่จะถูกส่งให้สกอตต์แม็กโทมิเน่ได้ลงสนามเพื่อสะสมเวลาการลงเล่นและเพื่อการปรับตัวให้เข้ากับจังหวะของเกมเนื่องจากมิดฟิลด์ชาวสกอตหายจากทีมไปค่อนข้างพอสมควรและกลับมาก็ยังไม่เคยเล่นเต็ม 90 นาทีเลยโดยใจความสำคัญที่เดวิดเมย์คิดว่าเอริกเทนฮากต้องใช้งานสกอตต์แม็กโทมิเน่ในเกมเจอกับเรอัลเบติสแบบเต็มระบบนั่นเพราะเดวิดเมย์มองว่านี่คือผู้เล่นที่เอริกเทนฮากจะต้องฝากความหวังเอาไว้ในอีก 4 เกมที่คาเซมิโร่จะโดนแบนขณะที่ผู้ร่วมรายการเดอะดีเบตอีกคนอย่างเอียนเออร์วิงที่เป็นฝ่าย production ของพรีเมียร์ลีกเชื่อว่าคาเซมิโร่จะได้ออกสตาร์ตตัวจริงเพราะแม้หลายคนจะมองว่าในเมื่อคาเซมิโร่จะไม่ได้เล่นแล้วแน่ๆ 4 เกมในรายการแข่งขันในประเทศจึงควรใช้งานเฟรดกับสกอตต์แม็กโทมิเน่เพื่อให้เกิดความคุ้นชินซะเลยตั้งแต่เกมเจอกับเบติสและเป็นการเซฟใบเหลืองคาเซมิโร่ไปพร้อมกันในตัวแต่เอียนเออร์วิงระบุว่า จากการดูแนวทางการทำงานของเอริกเทนฮากที่มักเลือกใช้ผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดเอาไว้ก่อนเสมอและไม่ชอบเปลี่ยนแปลงอะไรมากถ้าไม่มีความจำเป็นจริงๆคาเซมิโร่จะได้ออกสตาร์ตตัวจริงโดย partner อาจเป็นไปได้ทั้งเฟร็ดหรือสกอตต์แม็กโทมิเนและพอเกมผ่านไปเรื่อยๆเช่นจบครึ่งแรกแล้วสถานการณ์ไม่ได้บีบคั้นอะไรก็อาจมีการเปลี่ยนคาเซมิโร่ออกแล้วทดลองคู่หูมิดฟิลด์ที่จะใช้งานในอีก4เกมที่จะไม่มีคาเซมิโร่ในช่วงเวลาที่เหลือของเกมโดยเมื่อคืนนี้ในช่วงเวลาประมาณ4ทุ่มก็มีการ confirm ทีมชุดที่จะไปสเปนกลายเป็นว่าเอริกเทนฮากไม่ได้ใส่ชื่อของมาซิยาลซีดานอิกบาลนาธานบิชอปและคอบบี้ไมนูร่วมทัพไปในครั้งนี้ด้วยแม้แข้งเหล่านี้จะอยู่ร่วมในการซ้อมทีม session ล่าสุดก็ตามเท่ากับมีขุนพลเดินทางไปสเปนในภารกิจครั้งนี้ทั้งสิ้น21คนครับในส่วนของการให้สัมภาษณ์ press conference ก่อนเกมตามธรรมเนียมเอริกเทนฮากออกสื่อเคียงข้างกับขุนพลคู่บุญอย่างลิซานโดมาร์ติเนสโดยประเด็นคำถามที่มีทั้งเรื่องของอาการบาดเจ็บอเลฮันโดกานาโชที่กุนซือชาวดัตช์ไม่สามารถให้คำตอบที่ชัดเจนได้ว่าสตาร์ดาวรุ่งรายนี้จะสามารถกลับมาได้เมื่อไหร่แต่คาดว่าใช้เวลาหลายสัปดาห์แน่นอนเนื่องจากเคสนี้เทนฮากยอมรับเองว่าเป็นการบาดเจ็บที่ค่อนข้างซีเรียสไม่น้อยแต่ก็ให้สัญญาได้ว่าน่าจะกลับมาก่อนจบซีซั่นเขาจะกลับมาได้ก่อนจบฤดูกาลผมหวังแบบนั้นและเราจะต้องทำให้แน่ใจที่สุดว่าเขาจะได้กลับมาเร็วเท่าที่จะทำได้ส่วนเรื่องของการไม่มีอันโตนี่ก็ชัดเจนตามข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ว่าป่วยและเทนฮากก็ confirm ตามนั้นโดยยังได้พูดถึงโอกาสออกสตาร์ทของฟาคุนโด เปเยสตี้ว่าจะมีมากน้อยแค่ไหนนั้นเอาไว้เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีส่วนเรื่องที่อยู่ในความสนใจคือการที่บรูโน่ เฟร์นันเดสกับคาเซมิโร่มีค่าโทษว่าถ้าโดนใบเหลืองจะถูกแบนในเกมนัดแรกของรอบต่อไปจุดนี้เอริกเทนฮากยืนยันชัดเจนเลยว่าทั้งสองคนจะได้ลงสนามเนื่องจากตัวของเทนฮากไม่ต้องการประมาทคู่ต่อสู้พวกเขาสองคนจะได้ลงเล่นเพราะเราต้องเจอกับคู่แข่งที่เข้มแข็งสัปดาห์ก่อนเราได้ผลลัพธ์ที่ดีและเราต้องทำมันให้ได้อีกดังนั้นเราจึงต้องลงไปเล่นด้วยผู้เล่นที่ดีที่สุดของเราจากนั้นนักข่าวถามเรื่องความเป็นไปได้ที่เราจะได้เห็นการ rotation ทีมจากเทนฮากบ้างไหมมันเป็นเรื่องจริงจังเพราะเราต้องลงเล่นด้วยทีมชุดที่ดีที่สุดของเราเราต้องเริ่มต้นแบบนั้นแล้วค่อยไปดูกันว่าหน้างานจะปรับเปลี่ยนอะไรได้บ้างเรารู้จักคู่แข่งของเราพวกเขามีผู้เล่นที่ดีซึ่งเราต้องตระหนักในจุดนั้นและทำตัวเองให้พร้อมอยู่เสมอจากนั้นเทนฮากก็ถูกถามเรื่องของมาตรฐานการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินที่ตัวเทนฮากเคยบ่นๆเอาไว้หลังเกมเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันจุดนี้เขาบอกว่าก็อย่างที่เห็นเรามีผู้เล่นบาดเจ็บและได้ใบแดงเราจึงต้องมีการพูดคุยกับทางพรีเมียร์ลีกบ้างแต่ยังไงมันก็ไม่เกี่ยวกับผู้ตัดสินหรอกมันเป็นเรื่องของพวกเราเองเราต้องแสดงผลงานที่ดีออกมาและต้องมีสมาธิกับแค่เรื่องนั้นต่อด้วยคำถามเกี่ยวกับโปรแกรมการแข่งขันที่แน่นหนาในช่วงนี้เทนฮากตอบว่าเราจัดการได้เรามีผู้เล่นที่ฟื้นตัวดีระหว่างเกมต่อเกมและก็มีการทำงานที่ดีกับทีมแพทย์กับผลงานของผู้เล่นที่แสดงออกมาเราต้องผสมผสานการทำงาน2ส่วนเข้าหากันเพราะเมื่อเดินทางถึงช่วงสุดท้ายของฤดูกาลเราต้องแน่ใจว่าเราจะมีทีมชุดที่ดีที่สุดนักข่าวยังได้ถามเรื่องโอกาสในการลุ้นแชมป์ลีกว่าตรงนี้เทนฮากคิดว่าทีมอยู่ในสถานะใดผมคิดแค่ว่าเรามีกระบวนการพัฒนาที่ดีแต่เราก็ตระหนักว่าระหว่างเรากับพื้นที่ตรงนั้นยังมีช่องว่างอยู่ผมเองก็ยังไม่ได้คาดหวังว่าเราจะอุดช่องว่างนั้นให้ได้เร็วๆแต่เราพยายามลงเล่นเพื่อชนะทุกเกมเราสามารถเอาชนะทีมกลุ่มบนมาได้แล้วและเราทำมาได้อย่างเหมาะสมมันจึงเป็นเรื่องของการก้าวไปสู่ขั้นตอนต่อไปที่ต้องเข้มข้นขึ้นอาจต้องใช้เวลาแต่เราต้องทำมันได้แน่พร้อมกันนี้ก็เสริมด้วยว่าพรีเมียร์ลีกมันไม่เคยเป็นงานง่ายอยู่แล้วมีคู่แข่งหลายทีมไม่ใช่แค่ม้า2ตัวแต่มากถึง 5-6 ทีมหรืออาจจะ7ทีมด้วยซ้ำเราตระหนักว่าเราต้องพยายามทำในส่วนของเราให้ดี นักข่าวยังถามว่าเป็นไปได้ไหมที่โปรแกรมที่เหลือจนจบฤดูกาลทีมของเทนฮากจะไม่พลาดท่าแพ้ให้ใครอีกซึ่งหมายถึงโอกาสที่อาจจะได้ถ้วยแชมป์อีกสักรายการเรามีความสามารถมากพอจะทำแต่เพียงแค่ว่าเราต้องแสดงผลงานออกมาในเกมตรงหน้าเราคิดไปไกลเกินกว่าเกมที่จะลงแข่งขันไม่ได้อย่างที่ผมบอกเสมอว่าเราคิดกันไปแบบเกมต่อเกมเท่านั้นขณะที่ลิซานโด มาร์ติเนสถูกตั้งคำถามว่าในมุมมองของเขานั้นคิดว่าฤดูกาลหน้ายูไนเต็ดจะก้าวไปคว้าแชมป์ลีกได้มากกว่านี้ไหมโดยส่วนตัวผมคิดว่าได้เรามีกลุ่มผู้เล่นที่ดีมากๆและสโมสรแห่งนี้มีความหมายว่าต้องคว้า trophy แน่นอนอย่างที่โค้ชบอกว่าเรามองแบบเกมต่อเกมและเรามีความเชื่อที่จะสู้เพื่อลุ้นแชมป์ในทุกรายการที่เรามีโอกาสลงแข่งเมื่อถูกถามถึงแรงสนับสนุนที่แฟนบอลมีต่อเขามากเป็นพิเศษมาร์ติเนสตอบว่าการเล่นด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วย passion คือความหลงใหลของนักฟุตบอลเรามีสายสัมพันธ์กับแฟนบอลเป็นอารมณ์ร่วมที่ดีเสมอเวลาได้ยินพวกเขาร้องเรียกชื่อสำหรับผมการมาเล่นที่นี่คือความฝันที่เป็นจริงส่วนคำถามว่าเขาเองเคยถูกมองว่าสามารถเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ได้นั้นคิดเห็นอย่างไรทีมเรามีมิดฟิลด์ที่ยอดเยี่ยมหลายคนแต่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับโค้ชเขาให้ผมเล่นตรงไหนผมก็พร้อมทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดเสมอนั่นคือทั้งหมดของ press conference จากฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทางด้านของทีมคู่แข่งอย่างเรอัลเบติสมีความเคลื่อนไหวในส่วนของการสัมภาษณ์กุนซือมานูเอล เปเยกินีที่แม้ทีมจะเสียเปรียบจากสกอร์ตามหลัง 4-1 แต่กุนซือวัยเก่าก็ได้ระดมกำลังใจปลุกเร้าทีมและแฟนบอลของพวกเขาด้วยการบอกว่าในวงการฟุตบอลนั้นไม่มีใครล่วงรู้หรอกว่าสกอร์ในตอนจบจะเป็นอย่างไรพร้อมทั้งงัดจิตวิทยาใส่มาในคำพูดเต็มที่ด้วยการบอกว่าเกมแรกที่บ้านของพวกเขามันคือเกมที่จบไปแล้วและมันจะต่างกับเกมนัดที่2ซึ่งพวกเราจะลงเล่นโดยมีแฟนบอลของเราให้การหนุนหลังเราต้องพยายามตั้งแต่นกหวีดเริ่มดังขึ้นที่แน่ๆคือผมเชื่อมั่นในทีมของผมและเชื่อมั่นยิ่งกว่ากับพลังของแฟนบอลในบ้านเราเองดังนั้นเราจึงจะพยายามสู้ร่วมกันจนสุดทางก็อย่างที่บอกไว้ในตอนต้นนั่นแหละครับว่าแม้จะทนสกอร์มาจากเกมนัดแรกค่อนข้างห่างแต่ลูกทีมของเอริกเทนฮากจะประมาทไม่ได้เด็ดขาดเพราะฟุตบอลมันคือความไม่แน่นอนและช่วงเวลาสำคัญมากๆคือช่วงเริ่มต้นเกมที่จะได้ไม่ยกคอนไปกับบรรยากาศในสนามของทีมเจ้าถิ่นอย่างในส่วนของการสัมภาษณ์มานูเอล เปเยกินี่ก็พูดไว้ชัดมากๆว่าพวกเขาต้องเริ่มเกมให้ดีตั้งแต่นกหวีดดังเพราะสำหรับพวกเขาการได้ประตูแรกเร็วเท่าไหร่ยิ่งส่งผลต่อขวัญกำลังใจและจะมีส่วนในการยิ่งเร่งเร้าบรรยากาศในสนามให้มีอัตราความน่าเกรงขามมากขึ้นอีกหลายระดับนั่นคือจุดที่สำคัญมากๆที่เอริกเทนฮากจะต้องย้ำกับทีมของเขาให้ขึ้นใจเพื่อให้แน่ใจได้ว่าเกมนี้จะได้ไม่ต้องมานั่งลุ้นกันจนตัวเก่งเกินไปข้ามไปดูในส่วนของกระบวนการเทคโอเวอร์สโมสรอ้างอิงจากไซมอนสโตนค่าย BBC รายงานว่าภายในสัปดาห์นี้ซึ่งก็คือน่าจะอยู่ในเงื่อนไขเวลาวันศุกร์ทางสโมสรปีศาจแดงจะได้ต้อนรับการมาเยือนของตัวแทนจากฝั่งกลุ่มทุนใหญ่2กลุ่มทุนที่ยื่นข้อเสนอซื้อสโมสรนั่นคือกลุ่มทุนกาตาร์โดชิกจัสซิมและกลุ่มทุนของเซอร์จิมแรดคลิฟและละเอียดแยกย่อยคือการมาฟังบีฟสรุปแผนงานการขายสโมสรจากตัวแทนที่ครอบครัวเกลเซอร์มอบหมายหน้าที่ให้นั่นคือเจ้าหน้าที่แผนกการเงินชื่อคลิปแบตตี้ลึกลงไปกว่านั้นไซมอนสโตนบอกว่าอาจมีการแยกตารางเวลาการมาเยือนโดยกลุ่มทุนกาตาร์ที่ชิคจัสซิมจะส่งตัวแทนมานั้นน่าจะมาในวันพฤหัสบดีส่วนทางเซอร์จิมแรดคลิฟที่แววว่ามาด้วยตัวเองจะมาในวันศุกร์บีฟงานสรุปเบื้องต้นคาดว่าจะมีพวกโครงสร้างแผนงานปรับปรุงในด้านต่างๆของสโมสรอย่างเช่นสนามซ้อมสนามแข่งขันและชุมชนโดยรอบที่กลุ่มทุนที่สนใจจะเทคโอเวอร์ทีมต้องรับทราบเหมือนเป็นสัญญาประชาคมว่า เข้ามาแล้วจะต้องมีการดำเนินงานในส่วนนี้อย่างจริงจังเพื่อการพัฒนาสโมสรให้ก้าวไปข้างหน้านั่นเองครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้หมายความว่าครอบครัวเกลเซอร์ตอบรับข้อเสนอจากกลุ่มทุนใดแล้วหรอกนะครับนี่เป็นเพียงแต่หนึ่งในกระบวนการที่ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วในเฟส 2 ของการขายทีมซึ่งจากข่าวที่มีออกมาในรอบวันก็ยืนยันเหมือนเดิมว่าครอบครัวเกลเซอร์ยังคงมีความตั้งใจดึงเวลาเพื่อเร่งราคาขายให้สูงขึ้นอีกเพื่อที่จะโกยเงินก้อนสุดท้ายติดมือออกไปส่วนข้อมูลของฝั่งเจมี่แจ็กสันนักข่าวค่ายเดอะการ์เดียนรายงานในแง่ของความต้องการของ2กลุ่มทุนที่ค่อนข้างต่างกันในรายละเอียดโดยของฝั่งกลุ่มทุนกาตาร์นั้นเป็นไปตามข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ตลอดว่าพวกเขามีความตั้งใจจะซื้อสโมสรแบบ 100% โดยไม่มีภาระผูกพันด้านหนี้สินใดๆในการเข้ามาซื้อสโมสรส่วนของกลุ่มทุนเซอร์จิมแรดคลิฟนั้นเจมี่แจ็กสันเผยว่าตัวเลขสัดส่วนที่พวกเขาจะเข้ามาซื้อคือ 69% และจะเป็นในรูปแบบการลงทุนแบบมีผลผูกพันตามมาแต่ไม่ได้ลงลึกรายละเอียดว่าอะไรบ้างหลักๆที่เราเข้าใจกันก็คือการที่เซอร์จิมแรดคลิฟจะระดมเงินทุนจากสถาบันการเงินที่ร่วมมือหรือพูดง่ายๆก็คือการกู้เงินมาโปะในส่วนต่างๆที่พวกเขามีไม่พอและในรูปแบบที่ว่ามานี้ว่ากลุ่มทุนเซอร์จิมต้องการจะซื้อสโมสรได้แบบสัดส่วนหุ้น 69% มันอาจมีความหมายว่าอำนาจการบริหารสโมสรหลักๆแล้วเปลี่ยนจากครอบครัวเกลเซอร์มาสู่เซอร์จิมแรดคลิฟแล้วก็จริงทว่าก็อาจมีกลุ่มคนของครอบครัวเกลเซอร์ที่ยังมีหุ้นในส่วนน้อยของสโมสรอยู่ก็เป็นได้นั่นเองพูดง่ายๆก็คือเหมือนจะหนีพ้นยุคมืดของเกลเซอร์แต่ก็ยังมีเสี้ยวส่วนที่เกาะสโมสรคอยกินผลประโยชน์อยู่ดีแบบนี้แล้วแฟนบอลปีศาจแดงก็เลือกไม่ยากเลยว่าอยากให้กลุ่มทุนไหนได้เข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรมากกว่ากันสุดท้ายแล้ววันนี้วันที่ 16 ชีวิตอยู่ได้ด้วยความหวังนะครับแต่ถ้าหวังแล้วกลัวผิดหวังอย่าลืมตุนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเอาไว้เผื่อช่วงครึ่งเดือนหลังด้วยนะครับนี่แหละฮะคำคมสโลแกนปิดคลิปอย่างที่มีเพื่อนๆขอมาในรอบรั้วปีศาจแดงเมื่อเช้าวันก่อน